สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ สุดฮือฮาหนุ่มกรรชัยเปิดตัวลูกชาย บอกได้คำเดียวหล่อมาก สุดฮือฮาเมื่อหนุ่มกรรชัยเปิดตัวลูกชายอีกคน บอกได้คำเดียวหล่อมาก ภาพเป๊ะเหมือนน้องมายูเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นพิธีกรเบอร์ต้นๆของเมืองไทยสำหรับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เมื่อครั้งหันมาเป็นพิธีกร ตอนแรกทำรายการที่ชื่อว่าเมืองไทยวาไรตี้ บอกกล่าวเล่าสิบ ปากโป้ง แล้วมาทำรายการโหนกระแสซึ่งได้รับการตอบรับที่ดี รวมถึงเป็นพิธีกรรายการข่าว เที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางช่องสาม คู่กับอริสรา กำธรเจริญ รวมไปถึงรายการข่าวใส่ไข่และพิธีกรสามแซ่บอีกด้วย ซึ่งนอกจากเวลางานก็เห็นภาพของหนุ่มกรรชัยและน้องๆเด็กๆ หลายคนในวงการบันเทิงที่ไปเที่ยวทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน อย่างนักแสดงหนุ่มวัยรุ่น บิวกิ้น พุทธิพงศ์ที่ล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้โพสต์รูปบิวกิ้นเทียบกับภาพลูกสาวสุดที่รักน้องมายู พร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้ว่าลูกชายและลูกสาวแทะไอติม แอทไซน์ บี บิวกิ้น แอทไซน์ มายู พีรดา ภาพนี้มีความท่าเหมือนกันเป๊ะ แล้วใต้โพสต์ก็มีบิวกิ้นเข้ามาคอมเมนต์หัวเราะขำๆว่า ฮ่าฮ่าฮ่า พ่อเออ เอ็นดูพ่อหนุ่มเป็นคุณพ่อลูกสองไปแล้ว แถมลูกชายพ่อหล่อมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ